สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ X Anniversary and Grand Opening ขอนแก่นดีไซน์ Corporation จำกัด
ขอนแก่นดีไซน์ก้าวต่อไปของปีที่ เก้า เราจะสร้าง environment ของ co-working space ของคนรุ่นใหม่ที่เอื้อต่อการเติบโต เพราะว่าเราไม่อยากให้เด็กที่ generation ใหม่ๆ ที่เขา หาความ การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยไม่จำไม่จำเป็นต้องเข้ากรุงเทพเพราะว่าขอนแก่นมีศักยภาพแล้วก็กำลังจะจะเติบโตขึ้นไป อีกข้างหน้านะครับก็เราจะมีเซ็นทรัลที่ สอง หรือมีห้างมากมาย เรามี ออฟฟิศ อีกเยอะ นะครับขอนแก่นดีไซน์ก็อยากเป็นหนึ่งในออฟฟิศที่มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตของคนรุ่นใหม่ๆจริงๆนะครับแล้วก็ อยากที่จะมีออฟฟิศที่จะลดความเครียดของ คนทำงานหรือ office worker ให้ได้มากที่สุดนะครับให้เขามีความสุขสามารถที่จะเติบโตในขอนแก่นโดยไม่ที่ไม่ต้อง เดินทางเข้ากรุงเทพแล้วก็มีความเครียดเรื่องของการเดินทางต่างๆครับของที่ขอนแก่นดีไซน์เรามี ให้พนักงานสามารถทำงานได้จากที่ไหนก็ได้นะครับจากทั่วโลกได้เลยจะเข้ามาออฟฟิศก็ได้เรามี co-working space ที่จะให้เขาได้ทำงานในแบบที่มีความสุขในเติบโตในแบบที่เขาอยากที่จะเป็นนะครับภายใต้ culture ของขอนแก่นดีไซน์ครับผม
อืมแสดงว่าปีนี้นี่ก็คือเน้นในเรื่องของเอ่อ working space เหรอคะ
Working Space นะครับก็คืออ่าเราเริ่มบริษัทเนี่ยคือเริ่มจากการที่ให้พนักงาน
อืม
work from home ก่อนที่จะเกิดวิกฤต โควิดครั้งแรกเลยนะครับที่หลายคนก็หลายธุรกิจก็ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ของขอนแก่นดีไซน์เรา ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ได้รับผลกระทบเลยเพราะว่าเราไม่มีต้นทุนในการที่จะ เช่าออฟฟิศเช่าตึกต่างๆนะครับก็เลย อยู่รอดปลอดภัยมาจนแปดปีนะครับแล้วก็ผ่านหลายวิกฤตนะครับของไม่ว่าจะ เศรษฐกิจถดถอยหรือว่าเป็นในเรื่องของ โควิดต่างๆที่ที่มีหลายรอบนะครับตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราให้พนักงาน work from home ได้ก็คือไม่จำเป็นต้องเข้ามาออฟฟิศอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมแต่ เข้าสู่ปีที่แปดเราอยากที่จะสร้าง culture อยากให้พนักงานสัมผัส ความเป็นออฟฟิศเป็นขอนแก่นจริงๆนะครับแล้วก็ให้เขากลับบ้านกลับมาอยู่ขอนแก่น แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมมี environment ที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเขาในอนาคตครับผมประมาณมีพนักงานหลายสิบชีวิตที่อยู่หลายจังหวัดทั้งภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็กรุงเทพนะครับก็หลายหลายคนก็คือ
อืม
เข้าไปไปทำงานหรือไปตาม จังหวะชีวิตที่พาเขาไปนะครับ
ค่ะ
โอกาสนี้ก็คือแปดปีเนี่ยเราอยากที่จะพาอยากที่จะเห็นทุกคนเข้ากลับมาที่ขอนแก่นนะครับมาเติบโตใน ที่ตึกแก่น Innovation Center นี้เพราะว่าเราก็ ถ้าจะหาสักออฟฟิศหนึ่งนะครับที่ที่อยู่ในขอนแก่นแล้วก็ เหมาะที่สุดผมคงคิด จากที่ไหนไม่ได้ก็คือเป็นต้องเป็นที่ตึกแก่น Innovation Center เพราะเราขอนแก่นก็อยากที่จะ อยู่บนตึกที่คนขอนแก่นภาคภูมิใจตรงนี้ครับโอกาสนี้ก็เลย เป็นที่มาของการเปิดออฟฟิศสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ ในวันนี้นะครับผม
อืม ค่ะ